อะไรถามเรื่องลูกลูกสบายดีครับออที่ไมทักล,าาลูกพินาศ<ด>ตั้งสติหน่อยไหมครับครับครับ,บดีดีเพราะว่าจริงๆเราเขาเป็นเด็กอะอเรา,าเราเราก็บอกเขาว่าแล้วแล้วหนูตอบว่ายัางไงบอกว่าหนูตอบว่าเนี่ยก็ไปฟังเพลงแล้วไม่ช่วยอะไรเลยแล้ว,ลวเราก็ถามเขาฟังแล้วรู้เรื่องเหรอบอกรู้เรื่องเพราะว่าหนูฟัง Spotify แล้วมันจะมีเนื้อ เขาเป็นเด็กอินเตอร์เขาก็จะอ่านนะบอกอ่าเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเล่นละครเนี่ยเดี๋ยวเล่นกับฟ้าโปรลูกบุญธรรมของของพี่นัทเขาก็มีอะไรก็คุยกับเขาสิแล้วก็พูดเขาางนี้เขาก็ไปถามเขาถามน่ารักดีอ่ะจริงจริงแล้วผมว่าความความเป็นเด็กแล้วเขาอยากรู้เขาอยากรู้จริงแล้วก็เหมือนเล่าสู่กันฟังแล้วแล้วทางมีเรียเองเขาก็บอกว่าอ่าแล้วแล้วแล้วบอกเขาว่ายังไงตัวเขาก็ตอบของเขาเองซึ่งผมว่ามันมันก็เป็นคําตอบที่เฮ้ยใช้ได้อ่ะดี เขารู้อยู่แล้วฮะเขารู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาโตแล้วอะแล้วอย่างหนึ่งคือพวกนี้มันอยู่ในในอินเทอร์เน็ตอยู่อะไรอยู่แล้วเขาก็อ่านเขาก็เขาเคยถามผมตอนเด็กๆผมก็บอกวันหนึ่งแบบโตขึ้นมาแล้วเขามีความคิดความอ่านแล้วจะเล่าให้ฟังคือตอนนี้เล่าไปเขาไม่เข้าใจแต่พอนนี้เขาได้มาเจอเขาได้ทํางานร่วมเขาได้เจอผมนะครับได้เจอได้เจอเมียผมยุ้ยนะครับแล้วเขาสองคนอยู่แล้วก็นัดก็อยู่อย่างเงี้ย ว่ามันเป็นแบบสิ่งที่มันเจอกันมันคือวิจาราของความเป็นเพื่อนแล้วเขาก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วเวลาเวลาผมไม่อยู่เนี่ยแล้วเขาไปเจอกันเองเนี่ยเขาก็จะเรียกกันมาถ่ายรูปแล้วเขาก็จะส่งมาให้ผมดูป้าป้าวันนี้หนูเจอพี่นัด,นดใช่เด็กมันอยู่เป็นไงแต่ที่เขาถามมันคือเป็เราเล่าทุกคนยิ้มไปกับคำถามใช่ใช่แล้วคือคําถามเนี่ยที่เพื่อนเพื่อนเขาที่เรียนถามมาผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งคือเด็กอยากรู้เขาก็ถามซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องแล้วแต่การตอบของลูกผมเฮ้ยแล้วผมแล้วผมชอบแบบ เวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ตเนี้ยผมก็อาจจะแบบเหมือนเป็นมุกแบบเออร้องรักไม่ช่วยอะไรเลยท่อนพูกก่อนจะเข้าโลกทั้งใบบอกเนี่ยก่อนที่จะแบบไปเพลงนี้เรามาฟังเพลงนี้หน่อยไหมแล้วคนก็จะเฮฮามีความสุขแล้วจริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าหลังจากที่ที่คอนเสิร์ตแกรมมียแสดงไปที่เป็น9 0 anniversary เนี่ยก,ก็ทุกคนก็จะได้เห็นโมเมนต์ของความเป็นเพื่อนจริงๆอ,อะไรนะครับ มันไม่ได้เป็นความไม่เป็นความรู้สึกว่ามันมันดูน่ากลัวหรืออะไรคือจริงๆมันเป็นเรื่องของธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ทั้อนองออนีอนอออ้เขาเป็นเพื่อนกันเลยคือยังไงนะฮะถึงเขาเป็นเพื่อนกันเลยอ๋อเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วฮะเพราะว่าอย่างฟ้าโปรดเนี่ยเขาเขาเป็นลูกของแตนลูกพี่ลูกน้องของน้องนัทแต่เงี้ยลราเขามาเล่นละครแฟนฉันด้วยกันแล้วเขาก็สนิทกันแต่ว่าฟ้าโปรดจะเป็นแบบอายุน้อยสุดอะ ประมาณเจ็ดเจขวบ8ขวบแต่ว่าอย่างอย่างสุขใจเขากำลังจะศึกษาอย่างเงี้ยเาก็เหมือนพี่พี่ใหญ่อะเขาทำตัวเป็นแจ๊คหัวโจกดูแลน้องๆอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ดีแล้วเวลาเราฟังคำตอบขนาดผมเป็นพ่อเขาอะผมฟังคำตอบเขาแ้วแบบเฮ้ยใช้ไดออ้อ่เขามีมีความคิดที่เป็นของเขาแล้วผมผมพยายามบอกทุกอย่างว่าทุกอย่างมันต้องมีความพอดีอะมันมันไม่มากเกินไปมันไม่ไม,ไม่ไม่น้อยเกินไปทุกอย่างมันต้องพอดีแล้วก็ มีความสนุกได้แต่ไม่ได้ก้าวร้าวแล้วเขาก็เขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าตอนนี้ผมปล่อยให้ให้เขาไปเล่นละครเนี่ยคือคือก็ให้โอกาสแล้วก็บอกว่าถ้าทําต้องทําให้ดีที่สุดแล้วเขาก็ทําได้ดีจริงๆจริงมีหลักมีบอกเขาไปเครับว่าเออเป็นลูกเต่าสมชายต้องยังไงเขาไม่ยอมกดดันเขารู้อยู่แล้วครับเขาเป็นลูกเต่าสมชายต้องบอกด้วยหรือไม่หรอกมันเขาก็ทําดีหมดแต่ไม่เห็นเขาทําอะไรไม่ดีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือคือคนเป็นพ่อเป็นแม่มันก็ต้องแบบ มันต้องดูแลลูกในทุกๆด้านเขาจะออกไปข้างนอกโดยที่เราไม่อยู่ว่าผมก็ทํางานเยอะผมก็ปล่อยให้ให้ยุ้ยเมียผมเนี่ยเป็นคนพาเขาไปเลยแล้วผมเนี่ยสเดือนนั้นนะผมก็ขับรถไปถ่ายละครเองอย่างพรุ่งนี้สุกสมใจมีงานน้องก็ขอไปด้วยก็ให้ให้ให้ยุ้ยพาไปให้เมียผมพาไปตัวผมพรุ่งนี้ก็ถ่ายละครเองเพราะว่าจริงๆมันเขาเขาอยู่กับพ่อแม่แล้วเขาก็รู้สึกมั่นใจรู้สึกปลอดภัย,ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราเป็นพ่อเป็นแม่เราควรจะต้องดูเขาในใน,ในทุกๆเรื่อง ในใน,ในทุกๆเรื่องจริงๆล้วเวลาเขาไปเจอคนเยอะๆมันคือผมรู้อ่ะผมเคยเป็นเด็กมาก่อน,นเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเวลามันอยู่ด้วยกันเยอะๆแบบเด็กๆแล้วมันเหมือนแบบคึกอะ่ะมันก็มีแต่อันนี้ไม่เป็นหรือว่ามันมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆเขาจะมามาบอกเราเราก็จะอธิบายว่าตรงนี้เพื่อนนี่นี่เขานี้แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่ารวมกันแล้วคือคือสิ่งที่ดีแล้วแล้วผมมาให้เขาเป็นนักกีฬามาันตั้งเด็กเขาเป็นนักบาสเกตบอลของโรงเรียน การที่เขาได้เป็นนักนักบาสเนี่ยเขาจะมีระเบียบวินยัยหนึ่งคือมันต้องมีการฝึกซ้อมสองในเรื่องของสปิริตในการเป็นนักกีฬาเนี่ยกับการเล่นกีฬาที่มันเป็นคนหมู่มากเขาบสมันห้าคนหกคนทีมเป็นสิบคนเนี่ยเขาได้อยู่กับคนเยอะๆแล้วแล้วมันต้องดูว่าตรงไหนเนี่ยถ้าเราเห็นรู้สึกว่าลูกเราแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ดีไม่ควรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่หลายๆคนมันต้องมีความความรักการความแบบเขาเรียกเอื้ออาทรห่วงใยความเอื้อซื้อเผื่อแผ่แล้วสำคัญคือสปิริตแล้วก็ เวลาเป็นนักกีฬามันมันทำงานเป็นทีมมันไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักกีฬาแบบคนเดียวแบบแบดมินตันหรือแบบอะไรหลายๆอย่างนี่เป็นบาสไงซึ่งมันก็มันก็ไม่ช่วยได้เพราะจริงผมก็เป็นนักฟุตบอลแล้วมันก็ช่วยได้จริงเอาคุณนะครับ,บ,บผมไปได้แล้วนะ